ทุกคนมาจ้ะ วันนี้ฉันจะมาแนะนำเรื่องน่าอ่านที่ยังไม่ได้อ่าน เรื่องขอท่านโปรดปรานเพียงข้า แกเรื่องเนี้ยเป็นแนวจีนโบราณแล้วก็แฟนตาซีนิดนึงนะ ไม่ดราม่า เน้นคลั่งรักจ้ะ แกเราดูหน้าปกดีพระเอกหล่อมาก อ่ะมาฉันมาเล่าให้ฟังนิดนึง เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องราวของหนิงเหอหรือว่าองค์ชายรอง กับกงเฟยเทียน หรือว่าองครักษ์กงเว้ย คือสองคนเนี้ยเหมือนเขาน่าจะรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็แบบเหมือนมีเหตุให้เกิดความเข้าใจผิดกันเว้ยทำให้หนิงเหอเนี่ยตั้งใจที่จะเกลียดเฟยเทียนไปแบบตลอดชีวิตอะไรเงี้ย แต่ไม่ใช่กับเฟยเทียนเว้ย เพราะว่าเฟยเทียนเนี่ยเหมือนแบบว่า กลายเป็นแบบ คือด้วยความผูกพันอะไรเงี้ย คือทำให้แบบเหมือนจงรักภักดีกับหนิงเหอมาก แล้วก็เหมือนแบบยอมทุกอย่างเลยแกแบบคือคลั่งรักหนักมาก แต่ด้วยความที่แบบว่าปากแข็งแล้วก็งอไม่เป็นอะไรเงี้ย คือเขาก็ไม่เข้าใจกันสักทีนึกออกใช่ไหม คือเฟยเทียนเนี่ยจะเป็นคนแบบว่า คือดูเย็นชาอะไรเงี้ย แต่ก็มีแบบความเจ้าเล่ห์แล้วก็น่ารักอยู่นะ แล้วเวลาอยู่กับหนิงเหอก็คือจะเป็นคนแบบนุ่มนวลอ่อนโยนอะไรเงี้ยแก ส่วนหนิงเหอก็คือเป็นบุรุษที่แบบมีรูปโฉมงดงาม ขี้แกล้งสุกซนช่างยั่วต่างๆ เนี่ยแหละ คือเรื่องเนี้ยคุณไรเขาก็บอกว่ามันไม่ได้แบบว่า โอ้โห เป็นเรื่องราวชิงรักหักสวาทหรือว่าแย่งชิงบัลลังก์อะไรหนักหน่วงนะ แต่ว่ามันจะแบบมีความแฟนตาซีนิดนึงแบบเรื่องชนเผ่าใดๆอะไรเงี้ย แล้วก็จะเน้นไปที่เรื่องราวในวังหลวงเว้ย ก็คือใครสายสุขนิยมเนี่ยไม่ควรพลาดจ้ะ คือโทนเรื่องก็จะมีความแบบอบอุ่นอ่อนหวานใดๆ คือทุกการกระทำของตัวละครเนี่ยจะมีที่มาที่ไป ไม่มีการบังคับขืนใจใดๆทั้งสิ้น แล้วก็เรื่องเนี่ยคุณไรเขามีอีบุ๊กแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้ออกเล่มหนึ่งแล้วเว้ย เล่มสองจะตามมาต้นเดือนมีนาจ้ะ ส่วนใน readawrite เนี่ยก็คืออ่านฟรีจนจบเลย หกสิบเก้า ตอนจบแล้วก็เหมือนมีตอนพิเศษด้วย แล้วก็อ่านฟรีถึงวันที่สองเดือนมีนาเท่านั้นนะจ๊ะ รีบๆเลยค่ะ เหลืออีกไม่กี่วันแหละ เพราะว่า คือใครสนใจอ่ะต้องรีบอ่านห้ามดองเด็ดขาด เพราะว่าแต่ละตอนของเขาอะยาวมากแก คืออ่านไปเลยตาแตกจุใจแน่นอน เหมือนตอนพิเศษคุณไรเขาจะติดเหรียญนะ ประมาณเจ็ดเหรียญอะไรประมาณเนี้ยเออ แต่ว่าก็คือแกหน้ามันเยอะมากเว้ย แบบสี่สิบห้าสิบหน้าอย่างเงี้ยเจ็ดเหรียญคือคุ้มแบบไม่ไหวแล้วค่ะ ยังไม่ได้ค่าปวดหลังปวดไหล่ของคุณไรเลย ไปค่ะไปอุดหนุนกันนะ แล้วก็ยังไงถ้าฉันอ่านจบฉันจะมารีวิวอีกที ไปค่ะ